สวัสดีครับ
Happy birthday to you อ่ะอันนี้ย้อนในย้อน
ย้อนย้อนครับผมก็เป็น
ค่ะย้อนประมาณเดือนเลยอืม
เป็นคอนเสิร์ตด้วย
ค่ะ
ครับผมเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็
อ่า
หลังจากงานคอนเสิร์ตก็เป็นเป็นงานเป็นเขาเรียกว่า
อ่า after party meeting
ใช่เป็น meeting เหมือน
ค่ะ
เลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง
อ่า
ครับผม
ไม่ได้เจอแบบนี้นานหรือยังคะแบบบรรยากาศ
นานนานเหมือนกันครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพี่เขาบินมาจากต่างประเทศ
อืมค่ะ ค่ะ
บางคนเขามาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่ยังอยู่ด้วยกันใช่
อ่ายังรัก อืมค่ะ
สี่สี่ปีแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่พี่เร็ว
อยู่มานานแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยเราเนี่ย
อืมจะบอกว่าแก่ก็ว่างั้นเถอะ <laughs> ครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้พูดคุยมีอะไรที่แบบอยากจะบอกแฟนคลับอีกที่เหลือไหมคะ
ก็ก็คือจริงๆผมว่าเราไม่ไม่ไม่เอ
อืม่
อเราผ่านอะไรมากันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มองเห็นอะไรของกันและกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มันมันคนรักกันมันรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วตอนเนี้ยเพราะว่าผมเห็นเขาเรียกว่าเห็นหลายคนคือผมไม่ได้เป็นคนดี
ค่ะอืม ค่ะ อ่า
ดี perfect แต่ว่าเขาก็ยังรับในข้อเสียของผมได้
ค่ะอืม
ใช่แล้วก็คือผมเขาก็แบบในส่วนที่เราดีมันก็มีแต่แบบในส่วนที่เราแย่อะไรเงี้ย
อืม
เขามองเห็นแล้วเขาก็ยังอยู่ข้างๆเราก็นี่แหละคือคนที่เขารักเราจริงๆ
ไม่เห็นจะมีส่วนไหนของพี่ฮั่นที่มันดูแย่เลยอะค่ะนอกจาก
จริงเหรอพี่ก็ตอนนั้นที่มีคนบอกว่าพี่ไปด่าผมลับหลังอะ
หล่อมากๆโอ้โหพี่ฮั่นไม่มี
คิดดูดิ อ๋อ
ไม่เคยว่านี่เดี๋ยวคนแบบเชื่อไม่เคยว่าพี่ฮั่นถามพี่น้ำได้เลย
อ๋อเหรออ๋อโอเค ครับ อืมโอเคครับโอเค
ชื่นชมตลอด
อืม
มีแต่พี่ฮั่นเนี่ยแหละค่ะไม่ค่อยรักเรา
อืมรักแหมแต่รักเท่าไหร่ก็คงไม่พอ
อ๋อ อ่ะพอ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 
<laughs> ครับ
ค่ะแต่ว่ามันจะมีบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องแบบเออพี่ไอซ์อะไรเงี้ยเออมันทำให้แฟนคลับว่ายังไงบ้างคะ
คือตอนเนี้ยครับในในเรื่องของความรัก
อืมค่ะ
เอ่อจริงๆมันมันหลายมันออกมาได้หลายแบบนะพี่ผมก็อยู่กับน้องแบบเราตอนนี้เป็นแบบพี่น้องแล้วก็เป็นเหมือนแบบ
ค่ะ ให้กำลังใจกัน
ใช่จริงๆคือผมพูดอย่างนี้ดีกว่าใครจะบอกว่าใครจะใช้คำว่าผมเป็นแฟนกับไอซ์หรือว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่อันนั้นเป็นความคิดส่วนตัวของบุคคลคนนั้น
เออ ค่ะ ค่ะ
ครับผมผมคงห้ามความคิดเขาไม่ได้แต่ว่าในในทางผมกับน้องเนี่ยก็คือเรารู้สึกว่าโอเคเราดูแลกันและกัน
เออ ค่ะ
แบบนี้ต่อไปคำนั้นมันไม่ได้สำคัญไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
ต้องป่าวประกาศหรือบอกใครหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะอย่างล่าสุดก็ทำข้าวไปให้พี่ฮั่นทานที่กอง
อ่าใช่น้องทำมาให้ทานที่กอง
ทานอร่อยไหมคะ
พอดีมันทำงานทั้งวันอะไรเงี้ยครับผมก็น้องก็เอามาให้แบบมื้อหลังหลังช่วงเย็นไปอะไรเงี้ย
อืมค่ะ ไม่ดีใจเหรอคะแบบโอ้โหเอามาให้เลยนะอืม
ก็ดีใจก็ดีใจ ก็ดีใจก็ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่
ค่ะ
ก็ช่วยดูแลอะไรเงี้ยแต่ก็ก็มีแบบแฟนคลับก็ไปแซวอะไรเงี้ยแบบ
อืม อ่า
เออมีข้าวกินแล้วต่อไปก็ไม่ต้อง
กังวลไปอีก
<laughs> ไม่ต้องเออแต่ก็แบบแซวเล่น
อ๋อ นิดนิดหน่อยหน่อยๆอืมค่ะก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับผม ใช่เราก็ดูแลกันไปแบบนี้แหละครับเรื่อยๆ
อืม ค่ะและตอนนี้ก็ต้องพูดถึงละครก่อนพี่หลุยไม่เอานะเกรงใจ
ครับผม คนละหลุย
เอาเหรอ
พูดร้องไปกี่คำไม่เอานะห้าคำอุ้ยอีกสองคำโดนลิขสิทธิ์ละ
เมา
ครับ
ค่ะกระแสเป็นไงบ้างคะออนไปวันแรกแล้ว
ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเช่นเช่นเดิมก็ที่ที่
อ่า
กระแสตอบรับที่ดีนะ
ค่ะ
มีใน Twitter นี่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเออ
หนึ่งอืม
ไม่เป็นแบบติด top top อะไรในวันนั้นอะไรเงี้ยก็
ค่ะ อ่า
ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็มีคนด่าผมมาเยอะนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกัน
ด่าว่าอะไรคะไอ้ชั่ว
เดี๋ยวเจอกันไอ้ไอ้ <laughs> เป็นการแสดงแหม
อ๋อเหรอ
ก็แปลว่าคนเขาคงอินแหละครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีให้ทุกคนได้ดูอีกนะเดี๋ยว
อ่า
ก็ออนทุกวันจันทร์วันอังคารสองทุ่มครึ่ง
ค่ะอืม อืม
ครับผม
จะเปลืองเนื้อเปลืองตัวหน่อยเนาะ
เบื้องเนื้อมันเป็นบทครับผมมันเป็น character ซึ่งตัว character นี้มันค่อนข้างที่จะเหมือน มีไปพบเจอคนนั้นคนนี้เยอะแยะเพราะว่าเป็นคนชอบปาร์ตี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะกรุงเทพมหานครซ้อนรักจริงๆ
ซ้อนรัก ใช่ครับ
ถ้าไม่ซ้อนรักจะซ้อนอะไรดีคะ
ซ้อนมอไซค์
หรอ ค่ะพี่ฮั่น
ครับ
รักพี่ฮั่นจัง
ทำไม
ยูปรินไม่อะอะไร
ยูปลินส์โอเค
ทำไมอ่ะ
ครับทำไม
เราเราไม่มีอะไรกันเนาะ
ไม่ฮะเราไม่มีอะไรกันเหรอคืออะไร <laughs> ไม่มี
ยูปรินตอนนี้ถ่ายทำอยู่
ใช่ครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ปิดเรียบไปปิดปิดกองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เท็ดดี้เท็ดดี้
เมื่อวานเมื่อวานปิดเมื่อวาน
อ่าค่ะ
ก็สนุกสนานครับผม
อืม
ก็ขอบคุณนะฮะพี่ฝนพี่ไก่พี่ทองพี่พวกบาสพวกพี่ปอนเดี๋ยวพูดคงไม่หมดพี่การอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดในกองก็คือทุกคนน่ารักมากๆสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผม
ค่ะ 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 อ่า
happy มาก
อ่า
กับการทำงานกับพี่ๆเขาแล้วก็เอ่อยังไงฝากเรื่อง You Prince เรื่องนี้ไปด้วยเพราะเพราะว่าทุกคนทำ
อืม
ทำด้วยใจแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมากๆในกองนะครับผมก็ผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ romantic comedy ที่มีมวลของความสุขในตอนของเท็ดดี้ที่จะมอบให้ทุกคนอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าเท็ดดี้จะไปชอบผู้ชายก่อนแล้วค่อยมาชอบผู้หญิง เขาอ่านเรื่องย่อมาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไง
ก็เล่นเป็นพี่ฮันเท็ดดี้แล้วพี่ฮัน
อืมเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
หรอ
ใช่
แซ่บ
อย่างนี้เลย
โอ้โหพลิกเลย
อืม ใช่พลิกเลย
ค่ะส่วนพี่ฮันไม่พลิกนะ
ไม่พลิกครับจะบอกผมพลิกลิ้นนะครับ
ไม่
<laughs> รักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
ใส่